รถไฟมาพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรีบไปถ่ายกัน เดี๋ยวเราไปดูทางรถไฟสายมรณะนะครับ หรือถ้ำกระแซเนาะไปกันเลย ส่วนลูกระเบิดลูกนี้นะครับ เป็นลูกระเบิดที่กลุ่มสัมพันธมิตรนะครับ ถล่มที่ถ้ำกระแซนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบครับ ฝนตกมันก็ถ่ายยากนิดนึงนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็คือที่รอรถไฟนะครับ เนี่ยครับ ถึงแม้ว่าฝนตกก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการถ่ายคลิปของผมเลย แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามือถือของผมมันกันน้ำออกครับ บริเวณข้างๆก็จะมีร้านขายของต่างๆนะครับ จุดนี้ก็คือที่หยุดรถถ้ำกระแซนะครับ ถ้าขึ้นไปทางเหนือนะครับ ก็คือสถานีรถไฟลุ่มสุ่ม ไปทางใต้ก็คือสถานีรถไฟวังโพนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนเหนืออันไหนใต้นะครับ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วย เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันครับ ทางค่อนข้างมืดหน่อยนะครับ เวลาเดินก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึง ใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ เราก็ออกมาสู่ทางที่เราเข้ามานะครับ เข้าออกได้ทางเดียว รถไฟมาพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรารีบไปถ่ายกัน มาแล้วนะครับ รถไฟที่มาจากสถานีน้ำตกนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะดีเลยนะครับ ที่มาถ่ายที่ถ้ำกระแซแล้วเจอรถไฟเนี่ยครับ บางทีบางคนมาก็ไม่เจอนะครับ รถไฟออกเดินทางแล้วนะครับ
เรารู้แล้ว ไปอะ ไปไปแล้ว ไม่พอ อยู่ดิเข้ามาไหม โอ้ไม่พอเลย น้ำมัน จะเป็นพักโฮมสเตย์ว่าไทรโยคเพชร นะคะโฮมสเตย์หรือไทรโยคเพชรไทรโยคเพชรปะ ของมาเหมือนยัง เหลือไหม
ถ่ายรถไฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็ถ่ายรางรถไฟกันต่อเลย ถ่ายรูปสักนิดก่อนกลับนะครับ นู่นนะครับ ที่เราเห็นรถไฟอยู่ริบๆนู่นนะครับ เนื่องจากเป็นรางเก่านะครับ แล้วก็สร้างด้วยไม้เนาะ รถไฟจึงทำความเร็วได้ไม่มากหรอกครับ ต้องค่อยๆไปเนาะ เนี่ยครับ ไม้หมอนก็ยังเป็นไม้หมอนที่เป็นไม้เลยนะครับ แต่บางส่วนก็ ข้างล่างโครงสร้างก็เป็นเหล็กแล้วนะครับ เพราะว่าไม้รุ่นเก่าอ่ะมันน่าจะผุพังไปตามกาลเวลาแล้วนะครับ เส้นนี้ก็คือเส้นทางสายมรณะครับ ที่อยู่ฝั่งนู้นก็เป็นรีสอร์ท เนี่ยครับดูโครงสร้างสิครับ ยังเป็นไม้นะครับ เฉลยศึกของสัมพันธมิตรนี่ถือว่า เก่งมากๆเลยนะครับ สามารถสร้างได้อะ แต่ว่าด้านนู้นนะครับ ที่ยังเป็นไม้ดั้งเดิมส่วนด้านเนี้ย ต่อหม้ออะไรเขาก็สร้างเป็นปูนแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงสภาพเป็นไม้ไว้นะครับ เราก็ถ่ายได้แค่ตอนนี้แหละครับ เพราะว่า ด้านนู้นมันก็ถ่ายไม่ได้แล้วเนาะมันเป็นทางรถไฟแล้วนะครับ อันตรายครับ ยืนถ่ายมุมนี้นะครับ ถือว่าสวยเลยครับ ตอนที่รถไฟวิ่งเลาะเขานะครับ บรรยากาศโดยรอบโหแดดยังเปรี้ยงเลยครับเมื่อกี้ฝนยังตกอยู่เลย
Cái này là cái đoạn đường mà gọi là left railway á. Anh em mình vô đi, anh em vô đi rồi em chụp cho. Một bên là binh á, họ đục đục bằng tay, đục trên từng những cái vách đá như thế này để làm nên cái đường ray xe lửa chết nhiều lắm.
Đây là tù binh không đó đúng không?
Dạ, cái khúc này là chết nhiều nhất, còn tổng số là cả trăm ngàn cho cả.
เป็นอย่างไรบ้างครับทางรถไฟที่ผมพามาเที่ยวอ่ะสวยหรือเปล่าใครชอบก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ถ้าชอบใจคลิปก็อย่าลืมช่วยผมอ่ะกดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงครับ ไปก่อนครับบ๊ายบาย เดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางกลับจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ